สวัสดีค่ะทุกคน รู้หรือไม่ว่าเราสามารถปลูกผักชีใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่งแบบนี้ก็ได้ง่ายนิดเดียว วันนี้เราก็มีผักชีฝรั่งที่เราซื้อมาสำหรับทำอาหาร จะมีในส่วนของรากติดมาด้วย ปกตินะคะเราก็จะตัดในส่วนของใบนะไปทำอาหาร ส่วนที่เป็นรากเราก็จะโยนทิ้งไป แต่วันนี้จะมาบอกว่าอย่าโยนทิ้งเด็ดขาด เราสามารถนำรากของผักชีใบเลื่อยไปปลูกได้เลยค่ะทุกคน เราต้องดูนะคะว่ารากมีความแข็งแรง แล้วก็ยังมีความขาวสดอยู่ ถ้ารากเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลคล้ำแสดงว่าตายแล้วไม่สามารถนำมาปลูกให้ขึ้นได้นะคะ ตามมาดูวิธีการปลูกผักชีใบเลื่อยแบบง่ายที่สุดในโลกกันค่ะ ดินที่ใช้ปลูกเราก็สามารถใช้เป็นดินถุงได้นะคะ ซื้อมาจากร้านต้นไม้ได้เลยนะ เคล็ดลับในการปลูกให้ขึ้นเร็วนะคะ เราก็จะตัดในส่วนของรากเก่าออกก่อน ก็จะช่วยกระตุ้นให้รากใหม่ขึ้นไวใบงาม แล้วเราก็จะตัดส่วนบนให้เหลือประมาณหนึ่งนิ้ว ใบใหม่ก็จะขึ้นมาเร็วมากๆ ผักชีใบเลื่อยหอมๆ ปลูกติดบ้านเอาไว้ ทำอาหารได้หลากหลายประเภทเลย ต้มยำแกงนะคะ ทานเป็นผักเคียงก็หอมอร่อยทุกเมนู ปลูกแบบนี้ได้ทานเร็วมากๆ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ใบใหม่ก็จะงอกขึ้นมาแล้ว แต่ถ้าเราปลูกวิธีอื่นนะคะ ไม่ว่าจะใช้เมล็ดหรือว่าปลูกจากต้นก็จะใช้เวลานานมากๆ ตัดแต่งต้นเสร็จแล้วก็ปักลงไปในดิน ง่ายที่สุดเลยวิธีนี้ สำหรับใครที่มีพื้นที่น้อยๆนะคะ ก็ปลูกในกระถางหรือว่าปลูกในขวดน้ำพลาสติกก็ได้นะ ผักชีใบเลื่อยจะไม่ชอบแดดจัดๆ เพราะใบจะไหม้ได้ ปลูกเสร็จแล้วก็นำไปเก็บไว้ตรงที่มีแสงรำไรนะคะ แล้วก็ไม่ชอบน้ำแฉะน้ำขัง ให้รดน้ำวันละครั้งแบบพอดี แล้วก็ให้ใส่ปุ๋ยคอกบำรุงอาทิตย์ละครั้ง แค่นี้ผักชีใบเลื่อยของเราก็โตไวใบใหญ่งามแล้วค่ะ ผักหลายชนิดที่เหลือๆจากการทำอาหารในครัวก็สามารถนำมาปลูกโดยวิธีนี้ได้เลย วิธีปลูกก็ง่ายๆ อันนี้นะคะ แม่ผึ้งใช้เวลาไม่เกินสิบนาที ได้กินไวกว่าการปลูกวิธีอื่น เสร็จแล้วรดน้ำให้ชุ่ม ช่วงแรกก็เก็บในที่ไม่โดนแดดก่อนนะคะ มาดูผลงานกันค่ะ อันนี้ปลูกไว้ประมาณเจ็ดวัน ใบใหม่ก็งอกขึ้นมาแล้วนะคะ เขียวสดแข็งแรงแบบนี้เลย ช่วงนี้เราก็มาตัดแต่งเอาใบที่แห้งๆออกไป ใบใหม่ก็จะขึ้นมาแบบตรึมเลยค่ะทุกคน แม่ผึ้งก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ลองปลูกผักสวนครัวง่ายๆทานกัน นอกจากไม่ต้องเสียตังค์ซื้อหาแล้วก็ยังปลอดภัยจากยาฆ่าแมลงแล้วก็ปุ๋ยเคมีด้วย วิธีการปลูกผักชีฝรั่งแบบง่ายได้กินไวที่สุดในโลก ใครๆก็ทำตามคลิปได้เลย ได้ผลดีมากๆ ไม่ต้องซื้อทานอีกเลยค่ะ ฝากทุกท่านกดติดตามสวนแม่ผึ้งด้วยนะคะ สวนเล็กๆในบ้านปลูกผักทานเองแบบง่ายๆ